Garmin Edge ห้าสองศูนย์ นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือปุ่มกดเปลื่อยขาดนะครับนี่นะฮะ หายไปนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของซิลิโคนนะครับ ก็จะเปื่อยเสื่อมนะครับ เนื่องจากว่าโดนเหงื่อของเรานะครับ ก็ตรงนี้ ก็เสื่อมขาดนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็ต้อง อ่าเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมา เหมือนใหม่นะครับนี่นะฮะ ก็มาพร้อมปุ่มกดนะครับ ก็จะต้องทำการ ย้ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับ มาที่ชุดฝาหลังใหม่นี้นะครับ ก็จะกลับมา ปุ่มกดใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็กันน้ำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ ว่าการ เปิดซ่อมนะครับ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม ก็จะไม่สามารถ ปั่นลุยฝนได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัว นะครับ ในการปั่นได้นะครับ เพราะว่าฝนเนี่ย พูดตรงๆว่า มีผลต่อการซีลกลับคืนนะครับ ไม่มีทางที่จะซีลกลับคืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ